สมาชิกกลุ่ม
สวัสดีครับ ผมนายอุดมสิริ เทพลักษณ์ เลขที่สิบเก้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพลอยชมพู เยาวนาค เลขที่สามสิบสี่
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพิชญธิดา แดงงาม เลขที่ สามสิบห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑามาศ อินณรงค์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกวรรณ บุญเกิด ม.สี่ทับสี่ เลขที่ยี่สิบ
วันนี้จะมานำเสนอเรื่องพระกีสาโคตมีเถรีพุทธประวัติค่ะ เกิดในวรรณแพทย์ มีชื่อเดิมว่าโคตมี แต่เพราะมีร่างกาย ผายผอมหลายคนจึงตั้งชื่อให้ใหม่ว่ากีสาโคตมี ซึ่งแปลว่านางโคตมีผอม นางเป็นธิดาของตระกูลเก่าแก่ตระกูลหนึ่งในเมืองสาวัตถี แต่ต่อมาเกิดประสบวิกฤตการณ์บางอย่างทำให้ กลายมาเป็นคนจน ซึ่งต่อมาในวันหนึ่งนางเดินอยู่ที่ตลาดที่มีพ่อค้าแม่ค้าวาง ของขายแก่ประชาชนที่เดินไปมา นางก็ได้เหลือบไปเห็นพ่อค้าคนหนึ่ง เอาทองมากองขายไว้ จึงถามไปว่า คุณพ่อ คนอื่นเขาขายผ้าขายน้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อย แต่ทำไมคุณพ่อถึงขายทอง ซึ่งคำพูดของนางเนี่ยทำให้คนที่นางเรียกว่า พ่อรู้สึก ตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เพราะบุคคลที่ถามต่อคุณพ่อคือเศรษฐีในเมืองสาวัตถี และจู่ๆวันหนึ่งเนี่ย ทองที่มีทั้งหมดก็กลายเป็นถ่าน ซึ่งเศรษฐีผู้นี้หรือนางโคตมีเนี่ย มีความตกใจเป็นอย่างมาก
หญิงสาวจึงได้หยิบถ่านขึ้นมาก้อนหนึ่ง ซึ่งมันกลายเป็นทองจริงๆ เศรษฐีจึงขอร้องให้หญิงสาวเอามือสัมผัสกองถ่านทั้งหมด แล้วมันก็คืนสภาพเป็นทองตามเดิม เศรษฐีที่เห็นว่านางยังไม่ได้แต่งงาน จึงไปสู่ขอนางกับพ่อแม่นาง เพื่อให้แต่งงานกับบุตรชายของตนและรับนางมาอยู่กินที่ตระกูลสามี อยู่มาไม่นานนัก นางก็ได้ให้กำเนิดบุตรชายน่ารักคนหนึ่ง แก่ตระกูลสามี นำความปลาบปลื้มแก่สมาชิกทั้งหมดในตระกูล แต่ความปลาบปลื้มทั้งหมด นั้น มีอยู่ได้ไม่นานนัก บุตรชายของนางก็เสียได้เสียชีวิตกะทันหัน นางร่ำไห้เสียใจปริ่มว่าใจจะขาด จนสติฟั่นเฟือน ไม่ยอมให้ใครเผาลูกชาย คิดเข้าข้างตัวว่าลูกชายของตนยังไม่ตาย เพียงสลบไปเท่านั้น แม้ใครเขาจะบอกว่าลูกชายของนางตายแล้วก็ไม่ฟัง กีสาโคตมีผู้น่าสงสารวันๆไม่ทำอะไร ได้แต่อุ้มศพลูกน้อย เดินไปเดินมาพบใครก็เอ่ยปากถามว่ามียาให้ลูกฉันฟื้นไหม ขอยาให้ลูกฉันด้วย คนตายแล้วไม่มีทางฟื้นดอกหนูแม่หนูเอ๋ย ลุงคนหนึ่งกล่าวทำนองให้นางปลงเสียบ้าง ลุงพูดอะไรให้ฟังให้เป็นมงคลหน่อยสิ ลูกฉันยังไม่ตาย เพียงแค่สลบไปเท่านั้น ไม่มียาให้ก็ไม่ต้องมาพูดทำลายน้ำใจกัน นางตอบด้วยความโมโห ลุงไม่มียาดอก แต่ลุงรู้จักผู้ที่มียา ชายวัยกลางคนคนเดิมกล่อม เมื่อนางถามว่าเป็นใคร เขาจึงกล่าวว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวัน นอกเมืองสาวัตถี นี่เอง พระองค์ต้องรู้จักยารักษาลูกของแม่หญิงแน่นอน คงเป็นความกรุณาของชายวัยกลางคนท่านนี้ เพราะเห็นว่านางกีสาโคตมีกำลังจะบ้าไร้สติเพราะความรักลูก จนไม่ยอมรับฟังความจริงของชีวิต ว่ามีเกิดมีตายทางเดียวเท่านั้นที่จะช่วยบรรเทาความเศร้าโศกของนางได้ คือแนะนำให้ไปฟังธรรมจากพระพุทธองค์ กีสาโคตมีใจปานประดุจด้ายแก้ว อุ้มศพลูกน้อยรีบไปเข้าเฝ้าพระองค์ที่พระเชตวัน พลางกราบทูลว่า ข่าวว่าพระองค์มียารักษาลูกชายของหม่อมฉันจริงหรือ เป็นความจริง พระองค์ตรัสอย่างสงบ ขอพระองค์ประทานยาให้ลูกชายของหม่อมฉันเถิดพระเจ้าค่ะ เธอไปเอาเมล็ดผักกาดมาสักกำมือหนึ่ง เราจะเราจะถาคตจะทำยาให้ พระองค์ตรัสบอก เมื่อนาง เมื่อนางรีบไปจึงตรัสกำชับว่าเมล็ดผักกาดนั้นจะต้องเอาจากบ้านเรือนที่ไม่มีใครตายเลยนะ ถึงจะทำยาได้ กีสาโคตมีอุ้มลูกน้อยไปเที่ยวขอเมล็ดผักกาดจากชาวบ้านทั่วทุกครัวเรือนไม่ได้แม้แต่เมล็ดเดียว ถามว่าทั้งหมู่บ้านนี้ไม่มีครอบครัวไหนมีเมล็ดผักกาดหรือ หาไม่ได้เขามีกันแทบทุกครัวเรือน แต่บ้านที่ไม่มีใครตายนั้นไม่มีเลย ล้วนแต่เคยมีคนตายมาแล้วทั้งนั้น บ้านนี้ก็พ่อแม่ตาย บ้านนั้นก็ปู่ตาย ปู่ย่าตาย บ้านโน้นก็พี่ป้าน้าอาตาย นางเดินจนเข่าอ่อนก็ยังไม่ได้เมล็ดผักกาดแม้แต่เมล็ดเดียว ฉับพลันทันใดนั้น นางก็ได้คิดและคิดได้ว่าความตายนั้นไม่ใช่ตายเฉพาะลูกเรา คนอื่นก็ตายด้วย สักวันเราเองก็จะต้องตายเหมือนกัน ความตายเป็นสัจจะแห่งชีวิต สิ่งใดมีการเกิดขึ้น สิ่งนั้นก็ต้องมีการแตกดับไปโดยในที่สุด
เมื่อคิดได้ดังนี้ แสงสว่างแห่งปัญญาก็โผงขึ้นกลางใจ ความเศร้าโศกที่แบกรับมาจนหนักอึ้งก็รู้สึกผ่อนคลายเบาบางลง จิตใจสดชื่นโปร่งโล่งสบาย ดังหนึ่งวางภาระที่หนักลงแล้ว นางจัดการเผาศพลูกชายตัวเอง แล้วเดินไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ สิ้นสุดพระธรรมเทศนา กีสาโคตมี ก็ได้บรรลุโสดาปัตติผล กราบทูลขออุปสมบทเป็นภิกษุณี พระองค์ทรงส่งเธอไปบวชในสำนักภิกษุสงฆ์ เมื่อบวชแล้วได้นามตามเดิมว่า พระกีสาโคตมีเถรี วันหนึ่งขณะพระกีสาโคตมีเถรีตามประทีปถือตะเกียง ให้แสงสว่างในวิหาร เห็นเปลวประทีปลุกขึ้นแล้วก็หรี่ลง ลุกขึ้นแล้วก็หรี่ลง เช่นนี้ตลอด จึงได้กำหนดเอาแสงประทีปเป็นอารมณ์กรรมฐาน คือถือเอาเป็นเครื่องกำหนดจิตให้เกิดสมาธิ แล้วเกิดความรู้ขึ้นว่าชีวิตสัตว์ทั้งหลายดุจเดียวกับแสงประทีป เกิดขึ้นแล้วก็ดับ ดับแล้วก็เกิดใหม่ เวียนว่ายอยู่ในวงจรแห่งการเกิดดับ อยู่ไม่รู้นานเท่าไร จนกว่าจะบรรลุปรินิพพานนั่นแหละ จึงจะหยุดวงจรแห่งการเกิดดับนี้ได้ ฉับพลันแสงสว่างเรืองรองก็ฉายวาบมายังเธอ ปรากฏประหนึ่งว่าพระพุทธองค์เสด็จมาประทับต่อหน้านาง พระสุเสียงกังวานแว่วมาว่า ถูกแล้วกีสาโคตมี ผู้ใดเห็นแจ้งในพระนิพพาน แม้ชีแม้จะมีชีวิตอยู่เพียงวันเดียว ก็ยังประเสริฐกว่าผู้มีอายุตั้งร้อยปีแต่ไม่เห็นแจ้ง สิ้นสุดพระพุทธภาษิต พระกีสาโคตมีเถรีก็ได้บรรลุพระอรหันตผลพร้อมปฏิสัมภิทา จากการสูญเสียลูกดีว่ามันสาหัสเพียงใด พระกีสาโคตมีเถรีได้รับยกย่องจากพระพุทธเจ้าเป็น เอตทัคคะ ความเป็นเลิศกว่าผู้อื่น ในทางทรงจีวรเศร้าหมอง เป็นผู้เป็นผู้ถือธุดงควัตรเคร่งครัด มีความเป็นอยู่เรียบง่ายอย่างยิ่ง เป็นสตรีที่มีบทบาทในการจรรโลงพระพุทธศาสนาอย่างดียิ่งท่านหนึ่ง
สอง คุณธรรมที่ควรถือเป็นแบบอย่าง สองจุดหนึ่ง เป็นผู้มีความเคารพนอบน้อมยิ่งจากประวัติของนางเกสาโคตมีสมัยยังเป็นฆราวาส นางเป็นคนที่มีความเคารพนอบน้อมต่อสามีต่อบิดามารดาสามีอย่างยิ่ง ตลอดถึงคนทั้งปวง เมื่อทรัพย์สินของตระกูลสามีของเธอได้ถึงกาลวิบัติ คือกลายเป็นเถ้าถ่านไปหมดสิ้น ได้อาศัยบุญของนาง จึงกลับกลายเป็นทองคำ นางเองน่าจะถือตัวว่าเป็นคนสำคัญที่จะต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่จากบุคคลในตระกูล แต่หาเป็นเช่นนั้นไม่ นางกลับปฏิบัติตนเป็นสะใภ้ที่ดี เป็นภรรยาที่ดีของสามี มีความเคารพอ่อนน้อมถ่อมตนต่อสามี และบิดามารดาของสามี คุณสมบัติคือความอ่อนน้อมถ่อมตนนี้ติดตัวนางมาตลอด แม้มาบวชเป็นภิกษุณีแล้วนางก็ให้ความเคารพภิกษุและภิกษุณีอื่นๆอย่างยิ่ง ถือตัวว่าเป็นเพียงผู้ศึกษาคนหนึ่งเท่านั้น ยินดีได้รับโอวาทและคำตักเตือนจากเพื่อนสหธรรมิกเสมอ เพราะคุณสมบัติข้อนี้เช่นเดียวกันที่บันดาลให้นางได้มาเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าในที่สุด เพราะถ้านางดื้อรั้นไม่เชื่อฟังคำแนะคำแนะนำของอุบาสกผู้หวังดีให้มาทูลขอยาจากพระพุทธเจ้า ก็คงไม่มีโอกาสได้เข้ามาสู่ร่มเงาของพระพุทธศาสนา สองจุดสอง เป็นผู้มีความคิดฉับไว คนส่วนมากเมื่อจมอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์ คือมัวลุ่มหลงในทางผิดบางอย่าง ยากนักที่จะได้คิดและถอนตัวได้ง่าย แต่พระกีสาโคตมีเถรีนี้กลับเป็นข้อยกเว้น ในขณะที่เดินสอบถามหาเมล็ดพันธุ์ผักกาดจากเรือนนี้ไปเรือนโน้นอยู่นั่น เมื่อได้ยินว่าทุกครัวเรือนต่างก็มีคนตายทั้งนั้น นางก็พลันได้คิด ในเวลาไม่ช้านัก ว่าชีวิตนี้ไม่เที่ยงแท้ทุกคนจะต้องตาย ไม่ได้ตายเพราะบุตรของนาง การได้คิดหรือคิดได้ก่อนที่จะสายเกินไปนี้ นางออกจากความมืดสู่แสงสว่างแห่งธรรมะได้ในที่สุด ซึ่งคนทั่วไปอาจถือเอาเป็นแบบอย่างได้คือ เมื่อประสบความทุกข์ยากหรือปัญหาหนักๆสักอย่าง ให้ตั้งสติพยายามคิดหาทางออกในอีกมุมหนึ่ง ไม่ เพิ่งจมอยู่กับความทุกข์หรือปัญหานั้นอย่างเดียว แล้วจะพบทางสว่างในที่สุด หัดคิดหัดทำบ่อยๆ ความคิดจะฉับไวขึ้น เข้าใจอะไรเร็วขึ้น
สองจุดสาม เป็นครูที่ดีของสตรีทั้งหลาย ประสบการณ์ชีวิตของนางกลับกลายเป็นประโยชน์ นางสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการให้คำปรึกษาและแก้ปัญหาให้สตรีทั้งหลายผู้ตกอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์คล้ายกับนาง จึงปรากฏว่าสตรีทั้งหลายมักจะไปหาพระกีสาโคตมีเถรีเพื่อฟังธรรม สองจุดสี่ เป็นผู้มีชีวิตเรียบง่าย สมัยเป็นฆราวาสนางเป็นสะใภ้ของตระกูลร่ำรวย เมื่อออกมาบวชแล้วกลับเป็นอยู่อย่างง่ายๆ สันโดษด้วยปัจจัยสี่ ถือครองจีวรเศร้าหมอง จนได้รับยกย่องในเอตทัคคะ ในด้านการทรงจีวรเศร้าหมอง คุณสมบัติข้อนี้เป็นแบบอย่างแก่คนในยุคนี้ได้ เป็นอย่างดี คือ เป็นเครื่องเตือนสติว่าให้ทำตนเป็นคนกินเพื่ออยู่มิใช่อยู่เพื่อกิน หรืออยู่กินแต่พอดีมิใช่กินอย่างดี อันเป็นส่วนเกินแห่งชีวิต ผูกอีกนัยหนึ่งคือให้คิดเสมอว่า พึงกินน้อยใช้น้อยแต่ทำประโยชน์แก่สังคมให้มากที่สุด